เนี่ยไอเราจะเปิดออกก็เปิดไม่ได้ น้ำฝนมันมาเนี่ยอ่ะเสมอกันเสมอกันถ้าเกิดเราไม่สูบไม่สูบออกมาข้าวเราเสีย
เสมอ
ข้าวเราเสีย เมื่อวานในธกสประชุมแล้ว
เออ
แล้วจะเอาเงินตรงไหนไปให้ธกสเราสมมติ
ธกสแจกแจกแจก
อ่าแจกใบขาวแล้วแจกใบขาวให้เราแล้วเนี่ยเนี่ยทุกคนรับใบขาวแล้ว
ทวงหนี้แล้ว แจกใบทวงหนี้แล้วธกสส่งสามสิบกันยา
สามสิบกันยาแล้วถ้าไม่ได้เกี่ยวจะเอาอะไรเอาเรือเกี่ยวจะคุ้มไหม จ้างคนงานวันละสองร้อย
อืม
จะคุ้มเอาอะไรเอาจะเอาอะไรเนี่ยเอาลูกส่งลูกเรียนเนี่ย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ทั้งทั้งทุ่งหมู่เก้าทั้ง
ทั้งทั้งหมดเลยเนี่ยที่มาเนี่ยเดือดร้อนทั้งหมดทั้งตำบลวังจิก
ทั้งหมดทั้งตำบลวังจิกมีสิบหมู่
ฝั่งตะวัน
ฝั่งตะวันตกทั้งสิบหมู่
เหมือนเหมือนที่สุพจน์ไปเมื่อเมื่อเมื่อปีนั้นเลยที่สุพจน์ไปช่วยเรารอดรอดรอดชีวิตถึงมายืนณวันนี้เนี่ย
หนักน้ำฝน
เนี่ยมันตกชั่วโมงครึ่งอะลองคิดดูดิ แล้วแล้วในทุ่งเรามันมีน้ำอยู่แล้วอะ
แล้วตอนนี้ที่สูบกันทั้งหมดกี่เครื่อง
ตอนนี้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเครื่องแล้ว
เจ็ดสิบเครื่องเจ็ด
มาเพิ่มใหม่แล้ว
เพิ่มใหม่แล้วเจ็ดสิบเครื่องไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเครื่องหลวงนะ
สิบเครื่อง อ่าเจ็ดสิบเครื่องสู เออเจ็ดสิบเครื่องคูโบต้าเนี่ยนะ
ไอ้โคมโบต้าเนี่ย
เจ็ดสิบเครื่องเนี่ยสูบมากี่วันแล้ว
ตอนนี้เริ่มต้นสูบมาวันนี้วันที่สาม
ที่เขาให้น้ำ
งวดใหม่เนี่ยงวดใหม่
ใหม่
อ่า
แต่ถ้าถูกจริงๆแล้วก็มันจะพอสองเดือนแล้ว
ไม่สุพจน์พอเรายุบเราพ้นวิกฤตเราจะหยุด
อ่า
เราไม่ได้ดันทุลังใช้งบหลวงไปนะ
เออ
พอเราพอคือเราหมดวิกฤตแล้วปั๊บเราหยุดเลยสุพจน์เราหยุดปั๊บตั้งคนต่างไปทำกิจกรรมของตัวเองในไร่ในนาของตัวเอง
เออเออ เออ
พอถึงวิกฤตปั๊บชาวนาทุกคนจะต้องมารวมตัวช่วยกันตรงนี้
ถ้าฝนเบาเราถอย
เราถอย
ฝนหนักเราบุก
เราบุก
เออวันนึงเนี่ยรัฐบาลเนี่ยให้เจ็ดสิบเครื่องให้น้ำมันคนละกี่ลิตร
เขาให้เครื่องละที่แปดลิตร
สิบแปดลิตร
ต่อวัน
แล้วถ้าสมมติตอนนี้ไม่เอาเครื่องใหญ่เอาแต่คูโบต้ายันมาเนี่ย จะใช้
ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอย่างสมมติป้าเอาเครื่องชลประทานมาเนี่ยป้าต้องมาเสียเบี้ยเลี้ยง ใช้ในงบนั้นน่ะมาเสียเบี้ยเลี้ยงให้ให้ให้คนของคนเฝ้าในอีกแล้วสองพวกน้ำมันเครื่องพวกถ่ายพวกอะไรมันเป็นเงินทั้งหมด
คนเฝ้า
ต้องเอาในนี้ใช้หมด
เลยไง
มาที่ชาวบ้าน
แล้วเอามาเอาเงินนี้นี่ใช้หมดแต่เครื่อง
ใช้ในงบประมาณทั้งหมด
แต่แต่เครื่องที่ที่ป้าพูดว่าเจ็ดสิบเครื่องที่เนี้ย
ของเรา
ของเราคือ
ไม่ว่า
คุณคุณคุณเครื่องคุณน้ำมันน้อยคุณก็เอาน้ำมันคุณมาเติม
อืม
มันเป็นระบบแบบนั้นไง
อืมแต่ไอ้เครื่องของหลวงเนี่ยมาแต่เครื่องแท้
มาแต่เครื่องแท้
แต่เครื่อง
ๆข้าวก็ไม่ห่อมากิน
ๆไม่ใช่ ก็คือเงินที่เราต้องจ่ายเขาเนี่ยนะ
เก็บเอาข้างหน้า มาเอางบใช้งบประมาณของหลวงที่ให้
ใช้งบประมาณน้ำมันนี่แหละ ต้องเจียก
ต้องใช้ใน
เจียกไปช่วย
ก็นี่ไง
ก็นี่ไง
ก็ถึง